ตอนเล็กฉันเคยมีของเล่นรถไฟ แต่ว่าล้อมันหลุดมันเลยวิ่งไม่ไปและอู้ ฉันเลยฟิวส์ขาด
โยเซมิติแซ
พ่อพาฉันไปโรงเรียนแต่เกิดแสลงพวกเพื่อนๆล้อเลียนหนวดเขาฉันสีแดงและอู้ ฉันเลยฟิวส์ขาด
กับแลมิติแบ
ไปค้าขายทางเรือช่วยอารมณ์สงบ แต่แล้วปลาโลมามาจ้องหน้าแบบชวนตบและอู้ ฉันเลยฟิวส์ขาด
ระวังในเจ้าเรามาเอ่ย
เลยไปทำงานในห้องสมุดสุดเงียบแต่คนคืนหนังสือเช้ามันจังไร้ระเบียบละอู้ ฉันเลยฟิวส์ขาด
ก็อย่าช้ารีบคืนได้เล
พยายามจะเยือกเย็นเหมือนน้ำแข็งแต่มีคนปากมากพูดจาฟังทำแม่งและลึกในใจรู้สึกว่ามันแรงตัวฉันมันเหมือนกับแท่งระเบิดที่เดินได้พร้อมระเบิดทุกเมื่อรีบหนีให้ไกลแล้วก็เกือบได้รับเชิญในรายการฟิวส์ขาดโชว์โชว์โชว์
ย
วิชาปราบอารมณ์ร้ายบอกให้นับถึงสิบแต่ฉันนับถึงสามหมดนี่พอดิบเดาเซ่ ฉันเลยฟิวส์ขาด
ไม่เคยจะถึงสิบเลย
เฮ้ยเลิกเขียนได้แล้วเพื่อนเอ้ย
ขอโทษที่ความจริงเปิดเผ
ดูเหมือนพวกเธออยากทำให้ฉันฟิวส์ขาด
ย นั่นแหละแผนใช่เล
โอ้อยากจะเตือนไว้ก่อน
ย กำลังจะตูมอยู่แล้ว
อือ